สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปได้ออกมาเปิดเผยว่า รัฐบาลไต้หวันได้ตัดสินใจต่ออายุมาตรการการทดลองฟรีวีซ่าแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทย บรูไน และฟิลิปปินส์เป็นระยะเวลาอีก 1 ปี จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 หลังจากมาตรการจะหมดอายุในวันที่ 1 สิงหาคมปีนี้ โดยทางไต้หวันเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูการเปลี่ยนแปลงทางความสัมพันธ์และการท่องเที่ยวในยุคหลังโควิด-19 ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันจะดำเนินการทบทวน และปรับเปลี่ยนนโยบายวีซ่าให้สอดคล้องกับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาไต้หวัน ซึ่งเป็นหัวใจของนโยบายความร่วมมือมุ่งใต้ใหม่ ที่มุ่งเน้นความร่วมมือด้านการค้า การเปลี่ยนบุคลากรที่มีทักษะความสามารถ การแบ่งปันทรัพยากร และการเชื่อมโยงในภูมิภาค เพื่อสร้างโอกาสกับประเทศอาเซียนและเอเชียใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเป ยังเปิดแคมเปญระยะยาว 1 ปี ภายใต้ชื่อ ทุกอย่างที่ใช่ โดนใจที่ไต้หวัน หวังดึงดูดคนไทยไปเที่ยวไต้หวัน และทำยอดนักท่องเที่ยวให้กลับมาอยู่ในระดับก่อนสถานการณ์โควิด-19